คลิปนี้เรามาดูการขยายถนน4เลนนะครับ เราเดินทางมาจากอำเภอวังสะพุงจะไปอำเภอชุมแพ ซึ่งเส้นนี้เป็นเส้น 201 ดำเนินการถึงไหน เพราะเป็นเส้นสำคัญนะครับ เส้นนี้ จะใช้เดินทางระหว่าง ขอนแก่นขึ้นมาจังหวัดเลย เป็นแหล่งท่องเที่ยวครับ ตรงนี้ก็เป็น จุดเริ่มต้นของโครงการครับ ถนน 201 นี้ก็เป็นความสำคัญ ในการเชื่อมระหว่าง ภาคกลาง มาจังหวัดเลยมาผ่านขอนแก่นชัยภูมิขอนแก่น แล้วก็เลยนะครับ ก็เป็นถนนที่สร้างกันนานพอสมควร นี่ก็เป็นจุดเริ่มโครงการก่อสร้างนะครับ เลยวังสะพุงมาหน่อยนึง ตอนนี้ก็ทำเป็น ปูยางเรียบร้อยแล้วครับยางแอสฟัลต์ กำลังทำเกาะกลางอยู่ เมื่อก่อนก็เป็นเส้นที่แคบรถเยอะนะครับแต่ตอนนี้ก็ดูครับ ปูยาง แอสฟัลต์กันเรียบร้อยแล้วก็ทำเกาะกลาง ทำที่เลี้ยวแล้วก็ ปูอีกครั้งหนึ่งก็จะใช้ได้แล้วคิดว่าน่าจะ ปลายปี 2566 น่าจะเสร็จนะครับตัวนี้ อันนี้ระหว่าง อำเภอ วังสะพุง ไปอำเภอหนองหินนะครับ ก็สะพานก็ทำกันบ้างนะครับเสร็จเกือบ 70-80% แล้วครับ นี่ครับ เส้นระหว่างวังสะพุงหนองหินก็ กำลังทำเกาะกลางอยู่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ผ่านโรงงานน้ำตาลนะครับจะทำเป็น ถนนคอนกรีต ก็ เสร็จแล้ว 70-80 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเราทำเกาะกลางอย่างเดียว ก็จะ รับน้ำหนักรถอ้อยที่หนักๆได้ตรงนี้นะครับ ก่อนที่จะเข้าอำเภอหนองหิน ข้างหน้าคืออำเภอหนองหินที่เห็นภูเขาลางๆนะครับหน้าฝนก็จะ เห็น ไม่ชัดเท่าไหร่มี หมอกบังนะครับ นี่ครับ ถ้าท่านไม่เคยมาเส้นนี้ 7-8 ปีก็จะจำไม่ได้แล้วครับเพราะว่า เขาได้ ทำถนน 201เป็น 4 เลนแล้ว ต่อไปใครก็จะมา เที่ยวจังหวัดเลย มาจากขอนแก่นมาจากชัยภูมิก็ ถนนค่อยทำไปเรื่อยๆนะครับแต่ยังมีช่วงที่ยังไม่ได้ทำเลยก็คือ ช่วงภูกระดึง ถึง หนองเขียดชุมแพนั้นไปติด อุทยานอยู่น่าจะทำไปที่สุดท้ายแต่ จุดอื่นก็ขยายเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ถ้าจะทำครบเส้นทางนี่คิดว่าสัก 3-4 ปีนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่ถ้าไม่ผ่านอุทยานเขาก็จะทำ 4 เลนเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับก่อนเข้าอำเภอหนองหิน สะพานก็ให้ทำไปเรื่อยๆนะครับก็สะดวกกว่าสมัยก่อนเยอะ เมื่อก่อนโดยเฉพาะเทศกาลเนี่ย รถก็จะเยอะรถจะสวนแต่ตอนนี้ก็ ทำอย่างมาตรฐานเลยครับนี่ครับ ตอนนี้เราก็จะถึง ตัวตลาด หนองหินแล้วนะครับตอนนี้ก็ทำ <coughs> งาน ดินแล้วก็ ลาดแอสฟัลต์เรียบร้อย ไปบางส่วนก็รอ ทำเกาะกลาง แล้วก็ ลาดให้เรียบอีกชั้นหนึ่ง นี่ก็คือปั๊มปตท.หนองหินนะครับ ส่วนใหญ่คนจะแวะที่นี่เยอะนะครับก่อนที่จะขึ้นไป วังสะพุงและจังหวัดเลย นี่ครับก็ตัวตลาด เข้าสู่ตลาดหนองหินแล้ว พอผ่านชุมชน ตลาดหนองหินมา ก็จะไปวัง ไป ภูกระดึงนะครับเส้นทางก็ กำลังทำเกาะกลางแล้วก็กำลัง ทำผิวพื้นถนนอยู่นะครับก็ ประเมินแล้วน่าจะเสร็จประมาณ 70% สะพานก็ค่อยๆทำนะครับ นี่นะครับ ต่อไปใครจะมาก็ขับสบายขึ้นนะครับ แต่ก็ยังไม่4เลนทั้งเส้น นะครับจากชุมแพมาจังหวัดเลยเนี่ย แต่เขาก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ข้างหน้ากระดานตรวจสอบน้ำหนักของกรมทางหลวง ทำใหญ่ครับ ตอนนี้ครับเป็นด่านชั่งน้ำหนักรถบรรทุก ทำใหญ่มากครับและเป็นจุดพักรถบรรทุกด้วย นี่ก็ทำงานดินไปนะครับ ก็ทำโดยส่วนใหญ่ก็ 70-80% แล้วครับ ก่อนนี้คือ พื้นถนนนี่คือถนนเดิมนะครับก่อนขยายก็เป็น ค่อนข้างแคบนะครับไหลทาง ไม่ค่อยมีนะครับ นี่ก็เป็นศาลเจ้า ของ หนองหินนะครับใหญ่ครับ วัดล่มโพธิธรรมนะครับ ก็ขยายงานดินก็ 70-80% แล้วครับ จะสังเกตเห็นเครื่องจักร จอดอยู่ข้างๆนะครับ ที่จะเห็นข้างหน้านี่ไม่ใช่ภูกระดึงนะครับ ที่เห็นข้างหน้านะครับอุทยานแห่งชาติ ภูค้อภูกระแตนะครับไม่ใช่ภูกระดึงนะครับแต่ก็สวยครับ ซึ่ง เส้นตรงภูผ่านภูค้อภูกระแตนี่ก็งานดินก็ เสร็จประมาณ 70% แล้วครับ ก็เป็นที่ท้ายๆที่กำลังทำ ก็ยังไม่ก้าวหน้าอะไรมากนะครับก็ กำลังทำงานดินอยู่ แล้วก็ทำสะพาน เนี่ยครับกำลัง ทำงานดินก็ ยังได้กลบไม่ได้ ปรับให้เท่าไหร่เพียงแต่เอาลูกรังมาลง สองฝั่งเท่านั้นก็มีเครื่องจักรกำลังทำงานอยู่ ผ่านภู ค้อภูกระแตมา แยกไปผาขาวตอนนี้ก็ เป็นช่วงสุดท้ายนะครับ ที่ทำ4เลนก็ปรับผิวดินเรียบร้อยแล้วก็ รอถมดินนะครับ เข้าเขตภูกระดึง แล้วตรงสะพานตรงนี้นะครับ ก็ เขาจะทำเป็นช่วงๆนะครับ มันทำเป็นช่วงๆ พอเข้าภูกระดึงปุ๊บ จากภูกระดึงเป็นมาบ้านหนองเขียด มาชุมแพเนี่ย จะเป็น4เลนแล้วแต่ว่าช่วง ระหว่างภูกระดึงจากร้านเจ๊กิม ผ่านอุทยานแห่งชาติ ก็ยังเป็นถนน2เลนแบบปกติอยู่ ซึ่งผมคิดว่าช่วงอุทยาน แห่งชาติเนี่ย ภูผาม่านนะถ้าจะไม่ผิด ก็น่าจะทำเป็นที่สุดท้าย ที่ไม่ผ่านอุทยานผมคิดว่าไม่เกิน2ปีเสร็จ อุทยานน่าจะทำปีหนึ่งนะครับ น่าอีก3ปีนะครับเส้นนี้ถึงจะสมบูรณ์แบบ ที่จะเป็น4เลนยาวจาก ชุมแพ อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น เข้ามาที่อำเภอเมือง จังหวัดเลย ไปที่ท่องเที่ยวเลยภูเชียงคานก็4เลนแล้วครับ ก็เป็นสุดที่เชียงคานนะครับก็ รอกันอีกหน่อยนะครับ นี่ก็เป็นการอัปเดตถนนเส้น 201 จาก ภูกระดึง มาจังหวัดเลยก็ทำสี่เลนครับ น่าจะเสร็จไม่เกิน2 ปี ส่วนช่วงภูกระดึงไปชุมแพอาจจะต้อง เป็นช่วงสุดท้ายที่จะทำนะครับ นี่นะครับ ข้างหน้าเป็นภูกระดึงเขาก็ทำทางไปเรื่อย ก็จบ การ อัปเดตถนนเส้นนี้เพียงแค่นี้ครับ จะอัปเดตไปเรื่อยนะครับ